การบวชเณรองค์หนึ่งมีอานิสงส์เท่าไหร่ ก็ขอต่อให้ทราบว่าสำหรับตัวเณรเองที่บวช บวชครั้งหนึ่งบวชด้วยความตั้งใจจริงและตั้งใจปฏิบัติจริง ปฏิบัติจนในระเบียบพระธรรมวินัยจริงไม่ใช่เณรวิ่งเล่นอย่างชาวบ้านตามตามวัดต่างๆบางทีก็มีเณรโดดน้ำเล่นบ้าง วิ่งเล่นบ้างขโมยของเขากินบ้างอันนี้ใช้ไม่ได้ลงนรก ถ้าบวชแบบนั้นลงนรกถ้าปฏิบัติจริงเวลานี้มีพระควบคุม ต้องอยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย เฉพาะตัวเองเณรจริงๆเมื่อบวชแล้วครั้งหนึ่งจะมีอานิสงส์เกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าหรือพรหมได้หกสามสิบกัป เขาอยู่ได้สามสิบกัปเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้ สำหรับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เนี่ยจะมาบวชลูกหรือไม่มาบวชลูกก็ตาม การบวชเณรบวชพระนี่มีอานิสงส์พิเศษบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย คือว่าการทำบุญอย่างอื่นถ้าพ่อกับแม่ของเราถ้าตายไปแล้วก็ดีถ้ายังไม่ตายก็ดี ถ้าพ่อกับแม่ไม่โมทนานี่พ่อกับแม่ไม่มีโอกาสจะได้บุญ แต่การบวชเณรบวชพระนี่ท่านบอกว่าพ่อกับแม่จะโมทนาหรือไม่โมทนาก็ตาม รู้หรือไม่รู้ก็ตามได้บุญทันที ในมงคลอธิบดีที่กล่าวบอกว่าสมมติว่าพ่อกับแม่คลอดลูกออกมาแล้ว คลอดมาแล้วจากนั้นก็ทิ้งเลย ไม่รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทิ้งไปเลยมันจะอยู่หรือมันจะตายก็ไม่ทราบต่างคนต่างไม่เลี้ยงกัน ตอนนี้บังเอิญลูกเกิดขึ้นมาแล้วก็อายุครบบวชจะบวชเณรก็ตามบวชพระก็ตาม เมื่อลูกบวชทันทีพ่อกับแม่ได้อานิสงส์ทันทีนี่เป็นอานิสงส์พิเศษ ในการบวชเณรบรรดาแต่พุทธบริษัทคนบวชได้อานิสงส์สามสิบกัป คนเดียวนะ แล้วก็ถ้าพ่อกับแม่ได้อานิสงส์คนละสิบห้ากัปที่จะอยู่บนสวรรค์ก็ได้อยู่บนมโลกก็ได้สิบห้ากัป ในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่ทำบุญบวชเณร บวชมากทำบุญมากก็ได้ทำบุญน้อยก็ได้บาทนึงก็ได้สองบาทก็ได้ห้าสิบสตางค์ก็ได้ร้อยบาทพันบาทก็ได้ ได้อานิสงส์คนละสี่กัปต่อหนึ่งองค์ เณรหนึ่งองค์ญาติโยมพุทธบริษัททำบุญแล้วจะเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้คนละสี่กัป สำหรับบวชพระหนึ่งอานิสงส์มากกว่าเณรอีกเท่าตัว คือคนที่บวชพระเองมีสงส์เป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้หกสิบกัป พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ตามโมทนาและไม่โมทนารู้และไม่รู้ก็ตามได้คนละสามสิบกัปเหมือนกันเหมือนกับบวชเณร เป็นว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทซึ่งไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ แต่ว่าเราบวชแปดสิบสององค์ได้สงสามร้อยกว่า ก็แปลว่าได้กำไร